สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้พาลุยก็ครับพี่น้องครับ
ครับอยู่กับผมบ่าวแม่นครับ
มื้อนี้ บ่าวแม่นครับมื้อนี้ มาหากันมาได้ก็เฮ็ดเนาะอยู่เนาะกินสู้กันกินนี่เก่าครับพี่น้อง
ได้หยังล่ะมื้อนี้ครูเต้
อ่อมแม่หน่อยอ่อมไปพี่น้องเอ้ยบังเด้อบังเด้อบังเด้อ
ออมบ่เนาะ อาด อีกแล้วพวกเจ้า
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว
<laughs> โอ
เอออ่อมห้มูติดมัน
อ่อมหมูติดมันพี่น้อง นะ บางคนถามว่า
เว้ย
ทำอ่อมหน่อยว่าซั่นว่านี่พี่น้องนะครับอ่อมหมูติดมันพี่น้อง ปาดครูแมนเบิ่ง คือเป็นตาได้การแต่ว่าเสียงอันมีเสียงรบกวนแหน่ได้พี่น้องมื้อนี้เนาะอยู่ใกล้ๆเนาะคันเขาเพียงได้ก็ขออภัยพี่น้องมา
คน อืม
ได้การบ่
ได้การจังหลาย
จังหลายจังบักสังเลยบ่
จังเขาอยู่ไสล่ะบัดนี้
ซิมก่อนแหน่ห่วย
โอ้ยหาเขาก็นี่หิวข้าวไหม
จัง ฉันท่งเนี่ย เอา
กินไปนำฟังเพลงไปนำครับพี่น้อง
ยำมาอีก <laughs> นะ คุยเลยโอ้ ผักซี่หอมห่วยๆ
อืม
ย่านบ่เผ็ดอันบ่เตหักพริกใส่ สมอยากเลยเนาะ อ่อมผักรวมพี่น้องอ่อมผักรวม
จำครับ สุดยอด นั่นพี่น้อง มาข่อยก็ดีไอ โอ้ยขออนุญาตไอนะพี่น้อง
แสดงว่าความแซ่บมันแล่นเลย
มันแล่นเลยเด้แล่นไกลคือแบบว่า
มันแล่นเลย
บึดเลยไหม เดียวเดียว
ตาพี่น้องอ่อมหมู
เสียงตดไหม
ผักไอ้นี่ไหม
อืม
คุยเป็นว่าเลยพี่น้องพริก ของแท้เนี่ย
เอาเป็นสั่น
ว่ามันบ่ได้วอร์มก่อนบ่
ยานอยู่เด้อ
มารุ่นถอนก่อนมารุ่น หมูนี่ บ่ต้องคั่วโดนเด้พี่น้องบ่าวเต้คั่ว บ่ให้มันโดนคักมันจังบ่เหนียวพี่น้อง
คันเนื้อคือกันแม่นบ่
เนื้อคือกัน คันสุกผ่านน้ำหลายมันเหนียว
หอมข้าวคั่ว หอมปลาร้าเด้ครับ
ใส่ข้าวคั่วเข้าไปให้มันหอมพี่น้อง กินไปนำฟังเพลงไปนำพี่น้องมื้อนี้ ได้บรรยากาศขนาด
ติดลิขสิทธิ์เพิ่นแหน่จังได๋บุ
มา
ต่อนแหม ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ลองเบิ่งสามชั้นแล้วบ่
ลองแล้ว แซ่บ
ได้
ได้การเลย
มันเจ้า
มันเจ้า
บ่าวเต้หั่นให้ต่อนใหญ่เลย
นี่